สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับพี่แอลนะคะ มีใครจำพี่แอลได้บ้าง พี่แอลที่เคยรีวิวฝึกงานที่โรงแรมไปนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็อย่าลืมไปดูพี่แอลกันนะคะ พี่แอลจะมารีวิวอะไรคะ
มารีวิวสาขามหาลัยคณะที่เรียนมามาเล่าประสบการณ์ว่าเออเรียนมาแล้วเป็นยังไงบ้างเรียนที่เกษตรกำแพงแสนค่ะสาขานวัตกรรมการท่องเที่ยวคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
เออ พี่แอลเพิ่งจบเลยเนาะ
เพิ่งจบเลยก็คือจบปีนี้เลยกำลังรอรับปริญญาอยู่
อืม
เพราะว่าเป็นคนชอบเที่ยวเป็นเหตุผลง่ายๆเลย
เที่ยวกลางวันเที่ยวกลางคืนค่ะ
ได้หมด
อ๋อไม่ติดนะคะ
ไม่ติดชวนได้นะคะ ชอบเป็นคนชอบท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็เลยตอนที่แบบกำลังจะแบบเข้ามหาลัยก็
อืม
ไปดูไปดูสาขาเนี้ยในเน็ตว่าแบบเออหลักสูตรนี้มันเรียนอะไรบ้างพอเราเข้าไปดูแล้วรู้สึกสนใจอะไรเงี้ยก็เลยยื่นเข้าคณะนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ตอนสัมภาษณ์เขาก็ถามว่าเออทำไมเราถึงสนใจเข้าคณะนี้อะไรเงี้ยแล้วตอนสัมภาษณ์เราก็จะทำ
อืม
port ไปให้เขาดูเขาก็จะถามเนื้อหาจากใน port ที่เราทำไปนั่นแหละพวกกิจกรรมที่เราเคยทำมาหรือว่าใบ certificate ต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็จะเอามาถามเราแต่ว่าเป็นคำถามที่ง่ายๆชิลๆไม่กดดันเลยก็คือ
อืม เออเออ
ครูที่สัมภาษณ์ก็คือใจดีมากสัมภาษณ์ไม่ยากด้วยความที่เป็นรอบสามด้วยที่คะแนนไปแล้วอ่ะสัมภาษณ์มันก็เลยแบบว่าไม่ได้เป็นสัมภาษณ์ที่ยากขนาดนั้นไม่เท่ากับรอบหนึ่งรอบสองแต่ว่าของพี่เป็น
เออ ใช่
ที แคส อ่ะก็อาจจะเป็นรุ่นเก่าไงตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้ว
เออมันอาจจะไม่เหมือนกับน้องๆที่จะยื่นปีนี้เนาะที่เขาจะเปลี่ยนเป็นเออ
ใช่ ใช่
ทีแพด
อืมทีแกะอะไรต่างๆหรือเปล่า
เออแต่ว่าคิดว่าถ้าเข้ามาเรียนแล้วก็อาจจะคล้ายๆกันอยู่เนาะ
ใช่หลักสูตรก็อาจจะไม่ใกล้ไม่ไกลกันมากอืม
เออเพราะว่า ทุกๆมหาลัยและทุกๆคณะเขาก็จะมีการปรับโครงสร้างหลักสูตรกันแบบทุกๆสองทุกๆสามปีเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากแต่ว่ามันก็มีความที่ไม่เหมือนกันอยู่บ้างที่เขาปรับพัฒนา
อืม อืม ใช่
ไปเนาะ
จะบอกคร่าวๆแล้วกันในช่วงปีแรกก็อาจจะไม่ลงลึกการท่องเที่ยวขนาดนั้นจะเรียนเป็นวิชาพื้นฐานมากกว่าพวกอังกฤษพื้นฐานภาษาไทยพื้นฐานอะไรเงี้ยพวก
อืม อืม
life skill ความคิดเชิงนวัตกรรม
อื
entrepreneur การบริหารต่างๆแล้วก็เรียนจิตวิทยาอะไรเงี้ยมีเรียนท่องเที่ยวบ้างเบื้องต้นปะปลายอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเรียนวิชาพละด้วยเขาจะให้เลือกว่าเออมีกีฬาอะไรเราสนใจกีฬาอะไรเราก็เลือกอันนั้นอะไรเงี้ยส่วนพี่เลือก
ม อืม
weight training ไปเรียนฟิตเนสอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นอยากที่จะแบบออกกำลังกายก็ weight ไปเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่ดี
อ่า
Nice.
ปีสองเนี่ยก็คือจะลงลึกเรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็คือจะมีเรียนเกี่ยวกับวิชาเกี่ยวกับมัคคุเทศก์เกี่ยวกับไกด์เขาจะให้เราเรียนเกี่ยวกับวัดวังอารามในกรุงเทพมหานครเรียนจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดในประเทศไทยท่องคำขวัญเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดคือทุกคนต้องท่องให้ได้เพราะว่าจะมีสอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม อืม กรุงเทพอยู่จังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพอยู่จังหวัดอะไรก็อยู่กรุงเทพค่ะ มีเรียนพวกอาหารและเครื่องดื่มแล้วก็ที่พี่ชอบที่สุดเลยนะตอนปีสองอ่ะก็คือวิชาจัดทัวร์เขาจะให้จัดทำทัวร์แบบจริงๆเลยแบบทำทัวร์ขึ้นมาเป็น
อืม
one day trip เขาจะให้เราเลือกว่าเราอยากไปจังหวัดอะไรและจังหวัดนั้นมีสถานที่ที่โดดเด่นอะไรเราก็เลือกเข้ามาอืยู่ในโปรแกรมทัวร์ของเราจัดโปรแกรมทัวร์เลยตั้งแต่เช้ายันเย็นว่าเราจะพาลูกทัวร์ไปที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยคิดงบประมาณเองคิดราคาเองคิดราคายังไงให้เราได้กำไรแล้วก็ขายทัวร์เองแต่ด้วยความที่ตอนนั้นน่ะพี่เรียนตอนที่ช่วงไปโควิดไม่สามารถออกนอกสถานที่ได้เราก็ได้ทำ
อ ม อืม ทัวร์ออนไลน์เหรอ
เออทัวร์ออนไลน์ทัวร์แบบสร้างโปรแกรมทัวร์ขึ้นมาแล้วเปิดรูปให้อาจารย์ดูว่าจะพาไปที่นี่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
จริงปะ อ่าเหมือนเป็นการนำเสนอแทนไม่ได้จัดทัวร์จริง
ใช่ แต่พี่ก็รู้สึกเสียดายนะแต่ว่าถ้าพี่ถ้าน้องเรียนรุ่นเนี้ยที่มันแบบโควิดคลี่คลายแล้วอ่ะก็อาจจะได้ออกทัวร์จริงพี่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากอ่ะเพราะรุ่นพี่รุ่นก่อนได้ออกทัวร์จริงแล้วแบบมันได้ทำจริงอ่ะเราได้เป็นเป็นไกด์
ๆอืม เออ อ่าเหมือน ที่เรียนมาได้ลงมือทำ
ใช่เราได้เป็นไกด์เราได้ขายทัวร์จริงๆได้เงินมาจริงๆ
อืม อืม
อะไรเงี้ยได้แนะนำทุกคนเราได้แบบไปเที่ยวด้วยพี่รู้สึกว่าเป็นวิชาที่น่าสนใจมาก
อืม
ตอนปีสามก็คือจะมีเรียนพวกภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษสายการบินซึ่งแล้วอ่ะปีสองก็คือมีเรียนภาษาอังกฤษเหมือนกันตั้งแต่ปีสองอ่ะก็คือจะเรียนภาษาอังกฤษที่เป็นทางสายอาชีพละไม่ใช่ภาษาอังกฤษพื้นฐานละปีสองก็จะเรียนพวกภาษาอังกฤษแบบ
อืม อ่า
English for Career อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เราเรียนเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพว่าแบบเวลาเราไปสมัครงานการเขียนอีเมลการเขียนเรซูเม่การเขียน
อืม อืม อืม
ซี วี ต้องเขียนยังไงเขียนอีเมลสมัครงานภาษาอังกฤษ
คล่องเลยอะดิ
อืมก็ได้อยู่นะคะแต่มันเป็นประโยชน์มากจริงๆตอนที่เราเนี่ยพี่จบแล้วไปสมัครงานเราก็ได้เอาวิชาตรงนั้นมาใช้นะทักษะในการเขียนเรซูเม่เขียนยังไงให้แบบบริษัทสนใจแล้วแบบเรียกเราเข้าไปทำงานอะไรแบบเนี้ยในช่วงปีสามก็จะเรียนพวกสายการบินด้วย
ว้าว เออ อืม อืม
English for Airlines วิชา เอช อาร์ การจัดการแบบไม้ไม้ก็คือพวกการจัดการการประชุมการทำอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ปีสามเนี่ยก็คือจะเริ่มทำวิจัยแล้วก็คือจะมีทั้งวิจัยเดี่ยวและวิจัยกลุ่มตั้งแต่ถ้าเปรียบเทียบนะตลอดสี่ปีอะปีสามหนักสุด
อืม
เพราะว่าแบบวิจัยเยอะมากเราต้องทำวิจัยทั้งเดี่ยวทั้งกลุ่มเลย
อ่าอย่างเช่นอะไรทำวิจัยอะไรบ้าง
ใช่ อันนี้ตอนที่ทำไปก็คือทำวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนาการท่องเที่ยวเอ่อสำหรับคนสูงวัยการท่องเที่ยวเชิงศาสนาของคนสูงวัยอย่างเงี้ย
อ่า การท่องเที่ยวเชิงศาสนาของคนสูงวัย
ใช่ แล้วก็จะเอามาทำวิจัยอืมแล้วก็
อ่าฮะ อืม
ถ้าวิจัยกลุ่มก็จะทำเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวกับจังหวัด แม่ฮ่องสอน
อ่า
เอ่อหมู่บ้านชาวจีนยูนนาน ตอนนั้นที่ทำไปใช่
อ่า อืม
และตอนปีสี่อืมปีสี่หลักสูตรอะเรียนแค่ปีสี่เทอมหนึ่งเพราะว่าปีสี่เทอมสองเราฝึกภาษาอังกฤษสี่เดือนแล้วก็ไม่เรียน ปีสี่เทอมหนึ่งก็คือเรียนภาษาอังกฤษสามตัว เรียนแบบ English for Writing English for Secretary แล้วก็
อืม
English Tour Guide แต่ English Tour Guide อะสนุกจริงมันเหมือนเราเรียนท่องเที่ยวแต่เป็นภาษาอังกฤษแทนก็ปีสี่ก็คือจะมีเรียนวิชา
เออ เออ
Catering ด้วย Catering ก็คือการจัดประชุม การจัดงานในโรงแรมพวกงานแบบมงคลสมรสงานหมั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะให้ทำโปรเจกต์ให้เราลงสถานที่จริงเลย ไปโรงแรมจริงๆ ไปสัมภาษณ์คนที่เขาจัดประชุมจริงๆว่าแบบการจัดประชุมการจัดงานต่างๆมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีสี่เทอมสองก็ฝึกงานอันนี้ก็คือจะเป็นวิชาคร่าวๆอืมแล้วก็นอกจากนี้ก็คือมีเรียนพวกนั่นด้วยนะ
อืม
Marketing
อ่า
เอ่อ
อ่าอ่าก็คือ
Creative Marketing
มีเรียนแบบหลายอย่างมาก
หลายอย่างไม่ใช่ลงลึกแค่ท่องเที่ยวอย่างเดียวก็คือมีเรียน Marketing เรียนแบบเอช
ๆใช่
อาร์ ให้เราแบบได้เรียนรู้ทักษะต่างๆ ไปดูข้อมูลได้นะคะแต่ว่าขอบอกก่อนว่าตอนเนี้ยชื่อสาขามันเปลี่ยนไปแล้วเออ
อ่าเข้าไปในเว็บ อ่า เออเออเปลี่ยนเป็นอะไร
ใช่เปลี่ยนเป็นการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ
เพราะว่าจำไม่ได้ <laughs> ยาวเกินไป
ใช่มันยาวมาก แต่ว่าหลักสูตรก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้หรอก ถ้าสมมติว่าใครอยากลงแบบรู้รายละเอียดลึกอะก็เข้าไปดูได้ แต่ว่าหลักสูตรก็ประมาณนี้ การสอบก็มีทั้งง่ายทั้งยากมันก็มีทั้งปรนัยและอัตนัยวิชาที่แบบอัตนัยก็อาจจะยากหน่อยอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นเขียนพวกวิชาจิตวิทยาก็จะเป็นเชิงเขียนพวกท่องเที่ยวอะไรเงี้ยภาษาอังกฤษอะเขียนค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันใช่พวก
อืม
English for Writing ก็คือจะเขียนทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มีทั้งง่ายทั้งยากอืมก็ต้องอ่านหนังสือดีๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ท่องเที่ยวคือจะเป็นวิชาจำซะส่วนใหญ่เพราะเราต้องจำข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวการท่องเที่ยว
อืม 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 อืม
หรือว่าจะเป็นพวกโรงแรมสายการบินอะไรเงี้ยเราก็ต้องจำพวกรหัสสายการบินอะไรเงี้ยใช่
โอ้จำเยอะเนาะ
อืม ตอนที่กำแพงแสนเนาะอยู่จังหวัดนครปฐมก็จะต่างจังหวัดนิดนึงก็จะเป็นเป็นสภาพแวดล้อมที่ธรรมชาติหน่อยธรรมชาติมีต้นไม้รายล้อมอืม
เออ อืม เป็นป่า มีมีสัตว์มีสัตว์ทางธรรมชาติเยอะ
เป็นป่า อุ้ยมีสัตว์ทางธรรมชาติเยอะอยากจะบอกว่ากำแพงแสนขึ้นชื่อเรื่องสัตวแพทย์อยู่แล้วใช่ไหมเกษตรขึ้นชื่อเรื่องสัตวแพทย์อยู่แล้วก็จะมีม้า
เออเออ มีม้าด้วยเหรอ
มี มีม้าอยู่ในมอมีวัวมีช้าง
ว้าว ว้าว
มีลา
ว้าว
เวลาที่เครียดๆก็จะไปนั่งคุยกับน้อง
อุ้ย
เอาเอาจริงป่ะ เคยขับมอไซค์อ่ะผ่านคณะสัตวแพทย์แล้วไปดูไม่ไม่ชนแต่ไปดูไปดูช้าง
แล้วชนเหรอ เอา เอาไปดูช้าง
ใช้ที่เขาลากไว้ลากตวนไว้อะไรอย่างเงี้ยไปดูช้างอืม
ล่ามหรือเปล่าล่ามตรวน
เออล่ามตัว แล้วธรรมชาติหน่อยถามว่ามีที่เที่ยวไหมไม่ค่อยมีเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีห้างมีอะไรอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เวลาเลิกเรียนเสร็จแล้วก็ ทุกคนก็จะแบบกลับหอกันถ้ามีงานทำอะไรก็ไปทำงานที่หอบ้างหรือว่าไปตามคาเฟ่แต่กำแพงแสนจะมีคาเฟ่เหมือนเป็นแบบเหมือน co-working space อะให้เราแบบไปรวมกลุ่มการทำงานหรือว่าอ่านหนังสืออะไรเงี้ยถ้าพี่มีงานกลุ่มหรือว่ามีโปรเจกต์อะก็จะไปทำตรงนั้นแต่ถ้าถามว่าสถานที่ท่องเที่ยวตอนกลางคืนบอกว่าเด็ด
อืม
เออมีร้านเด็ดอยู่สี่ห้าร้านเลือกได้หมดเลยว่าจะนั่งชิลหรือว่าจะแบบว่า
อื ม อะไรเด็ดคะ
อาหารเด็ด
Nice.
เยอะอยู่นะเยอะเพราะว่าช่วงปีหนึ่งเขาก็จะให้เลือกชมรมกันให้เราเข้าไปเลือกว่าเออเราสนใจชมรมไหนแบบพวกชมรมค่ายอาสา
อ่าอืม
เออชมรมดนตรีไทยดนตรีสากลชมรมร้องเพลงหรือว่าจะชมรมกีฬาต่างๆที่เขาถนัดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่เอาอยู่ชมรมอะไร
เคยอยู่ชมรมดนตรีไทยเชื่อปะ
เล่นอะไร
เล่นขิม
อุ๊ย
แต่ได้ไม่เป็น
โดลาลาลาปะ
ดาโดลาลาลา
โดลาซอนมีซอนมีเรโดซอนโดเรมี
เสียดายตรงที่ว่าแบบปีสองปีสามมันช่วงโควิดอ่ะก็คือเรียนออนไลน์เราก็ไม่ได้ร่วมกิจกรรมอะไรเยอะส่วนใหญ่จะร่วม
อ๋อ รู้แต่ได้เล่นเล่นขิมออนไลน์ซะแล้ว
เออ ไม่คิดว่า เออเราก็ได้แบบส่วนใหญ่จะเข้าตอนปีหนึ่งนอกนั้นก็คือไม่ได้เข้าเลยเพราะว่า
เพราะว่าปีหนึ่งจะเป็นช่วงที่เราแบบกำลังฮึกเหิมกับมหาลัยกำลังแบบว่าอุ๊ย
ใช่ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไปหมดทุกอย่าง
ใช่
เล่นนู่นเล่นนี่พอปีสองก็เริ่มแบบโอ๊ยเริ่มเรียนเริ่มเรียน
เออปีหนึ่งก็คือแบบด้วยความที่มหาลัยมีสระว่ายน้ำไปว่ายน้ำเลยนะจ๊ะ
อุ๊ยเริ่มร่วมทุกกิจกรรมไปอย่างนี้แหละทุกมออะค่ะพอปีสามก็จะแบบไม่ไม่เอาอะไรแล้ว
อ่ะใช่ ใช่ปีสามเพลค่ะ
ปีสี่ก็คือขอแค่จบก็พอแล้ว
ใช่ขอแค่แบบกูไม่เอฟเลยอุ๊ย
เพราะฉะนั้นน้องปีหนึ่งนะคะก็คือทำอะไรได้ก็ทำไปเลยเพราะเดี๋ยวความขี้เกียจจะเข้ามาครอบงำนะคะ
ใช่แนะนำ ใช่นี่ว่านะชีวิตมหาลัยเป็นชีวิตที่สนุกนะนี่ยังรู้สึกเสียดายเลยเพราะว่าช่วงโควิดที่เราขาดตรงนั้นไปอ่ะ
เออใช่คุยแบบพลากอะไรไปหลายๆอย่างเนาะ
ใช่แต่ตอนปีหนึ่งมันสนุกนะเราได้แบบใช้ชีวิตกับเพื่อนอ่ะเออชีวิตมหาลัยแบบอยากใช้ให้มันเต็มที่อยากทำอะไรทำเลยเพราะว่าถ้าผ่านไปแล้วมันจะย้อนกลับมาไม่ได้
อืม ใช่ ใช่ใช่ อืมใช่ ตอนนี้ก็เลยต้องไปใช้ในปอโทแทนนะ
เอออ๋อเรียนปอโทแทนไม่เรียนแล้วค่ะ
เออ ไว้ติดจ้าทุ
สาธุสาธุเพียงเพียง หมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ
เป็นแบบหมอจ่าย
ใช่เป็นแบบเหมาจ่ายแต่บางสาขาก็อาจจะมากกว่านี้
อืม
อยู่หอ
อืม
แล้วก็มีทั้งหอในหอนอกแต่เราอยู่หอใน
อืม
หอในกำแพงแสนก็มีทั้งหอเอกแล้วก็หอรัฐ อืมหอเอกก็คือเป็นหอแอร์หอรัฐก็คือหอพัดลม
อืม หอเอกชนรัฐบาล
ใช่หอเอกชนใช่กับรัฐบาล
มันก็จะราคาต่างกันใช่ปะ
ใช่ต่างกันหอรัฐคือจะถูกมาก
เป็นเป็นของของเอกชนแต่ว่าอยู่ข้างในตัวของมหาลัยเหรอ
ใช่ตอนแรกอะมันก็คือมันก็คือแยกแหละว่าแบบหอแอร์หอพัดลมอะไรเงี้ยแต่เขาแค่เรียกว่าเอาเป็นหอเอกอะไรอย่างเงี้ยใช่หอรัฐอะก็จะเทอมละสองพันบาท
อืม โอ้ถูกเนาะ
บวกค่าไฟฟรีค่าน้ำ
วิแต่พัดลมอ่ะมันมันมันค่อนข้างจะร้อนร้อนร้อน
ใช่ใช่แต่ว่าห้องน้ำรวมนะไม่มีห้องน้ำในตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าหอเอกที่พี่อยู่อะหอแอร์อะก็จะ
อ๋อ
เออเดือนละหกพันเดือนละหกพันแต่ว่าอยู่สี่คนก็หารกันตกคนละพันห้า
อ๋อก็ก็โอเคก็โอเค
ใช่แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟก็หารหารกันในห้องอะไรเงี้ยเรื่องมันถูกมากมันถูกมากแต่ว่ามันก็มีหอนอกหอนอกของกำแพงแสนอะ
อืมอืมจริงจริงจริง
rate ราคาก็ประมาณสามพันถึงเจ็ดพันห้า
อืมแล้วส่วนใหญ่คนเขาชอบที่จะอยู่ในหรือนอกมากกว่ากัน
แต่เขาอยู่นอกกันแต่ช่วงปีหนึ่งอะ น้องๆก็อาจจะอยู่แบบในมในในมหาลัยก่อนใช่ปะแต่พอปีสองไปต้นไปแล้วอะเขาก็จะแบบเริ่มละเริ่มออกไปอยู่หอนอกส่วนใหญ่เขาจะอยู่หอ
เริ่มละค่ะ
เริ่มละเริ่มละค่ะแต่พี่อะก็ก็อยากอยู่เหมือนกันนะหอนอกอะพ่อพ่อแม่ไม่ให้ให้อยู่แต่ก็รั้นก็ไปอยู่หอเพื่อนแทนหอในก็เก็บของ
อุ๊ยพ่อรู้มาแล้วเนี่ยพ่อมาดูเลยค่ะพ่อไปส่งส่งลิงก์ให้พ่อเลย
ด้วยความที่เราไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลบ้านน่ะเขาก็จะให้เงินต่อเดือนเออเดือนนึงเขาก็จะให้มาว่าแบบ
เขาคือพ่อแม่
ใช่พ่อแม่พ่อแม่เออเขาจะให้มาเดือนหนึ่งว่าแบบ อันนี้นะค่ากินอันนี้ค่าขอนะค่าน้ำค่าไฟนะค่ากินเขาให้มาเท่านี้เราก็ต้องไปหาแล้วเราใช้วันหนึ่งเราใช้เท่าไหร่อะไรเงี้ยให้มันแบบเดือนหนึ่งมันพอ
เออ อืม
เออแต่ว่าแบบ บริหารไปบริหารมาไปปลายเดือนก็อาจจะมีกินบะ มาม่าบ้างเล็กน้อยป่าปลาย
มามาม่าเกาหลีหรือเปล่า
เออมาม่า มาม่าเลย
เอามาม่าที่เป็นมาม่า
ใช่ถ้าวันไหนเที่ยวเยอะหน่อยก็อ่ะ สิ้นเดือนก็กินมาม่า นวัตกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต
อืม
อืมแต่ว่า
ก็คือตอนตอนจบมาจะได้ใบ cert ว่าเป็นจบจากศิลปศาสตร์
ศิลปศาสตร์ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตแต่ว่าการจัดการการท่องเที่ยวและโรงแรมเนี่ยจะเป็นหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตอ่า
เออ อ๋อก็คือใบ cert สองใบไม่เหมือนกัน
ใช่ เพราะว่านวัตกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยจะเน้นทางภาษามากกว่าอย่างที่บอกไปว่าเรียนภาษาอังกฤษเยอะมากและลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือมีตอนปีสามเนี่ยจะมีเรียนภาษาที่สามด้วย
อืม โอ้
จะให้เลือกเรียนภาษาที่สามจะมีภาษาจีนฝรั่งเศสแล้วก็ญี่ปุ่นพี่เลือกเรียนญี่ปุ่นใช่มันก็คือจะเน้นภาษา
อืม ถ้า จบมันจะได้ถึงญี่ปุ่นระดับไหนอะ
ญี่ปุ่นระดับพื้นฐานไม่จบมินาโนะสี่เล่ม
ก็คือถึง เอ็น ห้า ป่ะ
ใช่ประมาณ เอ็น ห้าเอ็นห้า
เอ็น ห้าอ่าโอเค
สามารถแนะนำตัวได้สามารถเออสื่อสารได้เบื้องต้นโอไฮโยโกไซมัสหรือว่าแบบแนะนำตัวว่าตาชิวะอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยว่าใครอยากเข้าจริงๆอ่ะลองไปศึกษาข้อมูลดู
เบื้องต้นเป็นเบสิก อืมก็เข้าไปในตัวเว็บมหาลัยได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่จากที่สอบถามรุ่นน้องมานะก็ยังมีเรียนภาษาที่สามอยู่ อย่างที่รู้ไปว่าเราเรียนหลากหลายมากก็สามารถทำงานได้หลากหลายเหมือนกันอย่างเช่นบางคนก็ไปทางโรงแรมไปทางสายการบินอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็ไปทำ marketing ทำ เอช อาร์ อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าจบจากคณะนี้มามันไม่ได้แค่แบบ
อืม หลากหลายมันไปได้หลากหลาย
ทำท่องเที่ยวอย่างเดียวเออมันไปได้หลากหลายอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าเราสนใจว่าเราเรียนมาเราสนใจทางไหน
เออ อืมแต่ส่วนใหญ่จะเป็นไปในสายสังคมเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออสังคมการบริการ
ทางสังคมการบริการภาษา
อืมอ่า
บางคนแบบได้ภาษาที่สามก็อาจจะไปแบบทางภาษาอะไรอย่างเงี้ย
เออไกด์ทัวร์
ว่าเออหรือว่าโรงแรมบริการอะไรเงี้ยหรือว่า
อืม เออการโรงแรมสายนั้น
สายการบินอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ความสนใจของแต่ละคน
อ่าก็มี
ค่ะน้องๆที่สนใจอยากเข้าคณะนี้นะก็เชิญชวนเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ข้อมูลคร่าวๆก็ประมาณที่ได้เล่าไปเนอะถ้าสมมติใครสนใจก็ลองนะคะลองสมัครเข้ามาดูอืม
ใช้คำว่าลองนะคะ
ใช้คำว่าถ้าใครสนใจก็สมัครเข้ามาดูค่ะ
ก็สมัครมาเลยค่ะ
สมัครมาเลยค่ะ
โอเคถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมอยากถามพี่ยาวก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วต่อไปอยากให้เราเป็นรีวิวอะไรคณะไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใช่แล้วถ้าสมมติว่ามีคนกดไลค์กดแชร์อะก็คือจะมีคลิปเยอะๆไงก็จะลงคลิปเยอะ
อ๋อสรุปไม่มีเลยไม่อยากไม่อยากดูค่ะไม่อยากเห็นโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ